สวัสดีครับผม SCAC ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โบสถ์ไม้ตาลนะครับ วัดอ่างสุวรรณหนองหอยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ไม้ตาลแบบไหนผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ ไม้ตาล ก็จะมีของขายอยู่ข้างในนะครับ พระครูผาสุกวิหารการครับ ตอนนี้เห็นแต่กำแพงนะครับ ทำเป็น ศิลานะครับ พระพิฆเนศครับ นี่จากด้านนอกนะครับ คราวนี้ เรามาเห็น โบสถ์ไม้ตาลแล้วนะครับ
ก็ไปยังไงยังไม่เก็บเงินกันเลยนี่
โบสถ์จะอยู่ข้างในนะครับ
เออนี่อยู่คนเดียวต้องเอาปลาไหน
เรา เข้าไปดูข้างในกันนะครับ โบสถ์ น่าจะเป็นไม้ต้นตาล ไม้ต้นตาล จะมีไม้ ของพวกนี้น่าจะเป็นต้นตาลแล้วมาประกบกัน มาเป็นลวดเป็นลายนะครับ ทำอย่างสวยเลยนะครับ ครับผม จะสังเกตก็เป็นไม้เป็นท่อนๆ นะครับ เป็นท่อนๆ ครับ เอามาประดิษฐ์ประดอยนะครับ ประดิษฐ์ประดอย ผมไม่แน่ใจว่าไส้ในจะเป็นแบบไหนนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นคือไม้ตาลเป็นแผ่นๆ แผ่นๆ เล็กๆ นะ เข้ามา มีที่เก็บของ คือไม้ตาลทั้งหมดเลยครับ แกงไม้บางอย่างครับ ทำจากไม้ตาลนะครับ ทำ ก็มีประตู มีด้านหลังครับ ที่ ไม่น่าเชื่อว่าจะทำให้ทำไม้ตาลธรรมดากลายเป็นโบสถ์ที่แข็งแรงนะครับผม นี้จะทะลุออกด้านหลังได้นะครับ ครับ คือไม้ตาล ใช่ ตู้บริจาคนะครับผม ก็จะมีหลวงปู่ทวด มีหมอชีวกนะครับ มีกล้วย มีช้างนะครับ ยังไงก็ติดตามนะครับผม SCAC นะครับ ขอบคุณครับ ทุกคนครับผม